โอ้เพจแบบพม่า
เด็กโซบาสเกตศูนย์หกไปแบบเฟี้ยวๆรอพอไม่ให้ไป
เรื่องมาอยู่
200 200 200ได้ไหมครับ
นะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TeamDirected กับผมทีมแล้วนั่นเองนะครับก็ในวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์งานอะไรครับไตงานอะไรครับ
งาน WGP Deluxe Season 2
ห้างยังไม่เปิดเลยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ที่จัดงานเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเตรียมรีบลงทะเบียนนู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับถึงแล้วนี่ไอแลนด์ฮอลล์นั่นเองครับที่จัดงานนั่นเองครับโอ้ ทำไมทางเข้ามันลึกจังว่าไตร นั่นดิ ไตรว่าพวกเรามาไวกันไปหรือเปล่าครับ
ยังไม่มีคนเลย
โอ้ เงียบเหงาจริงๆครับเงียบเหงาจริงๆ เชี่ยแม่งกว้างใหญ่จริง ตอนนี้เราเดินออกมาทำอะไรกันนะครับ
นั่นดิพี่ออกมาทำไม อยู่ด้านในก็เย็นอยู่แล้ว
เรา fighter ที่รอการแข่งขันนะครับตอนแรกนึกว่าแบบเป็นพนักงานใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคนะครับ เราก็มารับเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินเข้าห้างนั่นเองนะครับ เนเปอร์บอย
Yep.
เนเปอร์ครับกินข้าวยังครับเนี่ย
ยังครับอดข้าวเช้ามาครับ
สวัสดีครับจูบิเกล
สวัสดีครับได้ข่าวเรารอพอมากกว่าครับ
ไม่ผมเข้ามาได้แล้วแล้วผมมารับเพื่อนผมครับแล้วที่โดนปล่อย
ครับ รอพอไม่ให้ไป
มาอยู่ จูบิเกลครับ
ครับ
ของที่ผมฝากคุณไว้อยู่ไหนครับ
นี่ครับผมเพแมทเบรนวอตสเมลเลอร์จาก
โอ้ playmat ที่คุณ
เมียนมา
ซื้อมาจากพม่าใช่ไหม
ใช่ครับผมมันเป็น
มา
bushiroad เองนะใช้แข่งได้
bushiroad อิง ใช้แข่งได้นะครับมา
ใช่อ่ะเอาไปเลย
โอ้ ทันลิงครับทันลิงมาแข่งด้วยครับ นี่ครับ top 8 WGP season 1นะครับ
ครับผม
สวัสดีครับน้องกล้าแล้วก็แชมป์รถทุกเจแปนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
กับลูกทีมนะครับกัจจังครับ
ครับผม
สวัสดีครับพุทธไม่ได้เจอ มาครับมานอนน้อยนะมึง
ผมต้องมานั่งเขียนเด็กเราให้มันเนี่ยกัน
อาชีพของ top 8
<laughs> อาชีพเสริมนะครับจับเสริมนะ
ซึ่งแน่นอนครับว่างานแข่งนี้นะครับก็มี live stream ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนั่นเองนะครับซึ่งท่านผู้ชมสามารถรับชมได้ที่เพจไทย bushiroad คลับได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าไลฟ์นี้ครับก็จะมี pairing ตั้งแต่รอบ1ถึงรอบ6ยันรอบชิงชนะเลิศเลยนั่นเองครับก็อย่าลืมไปรับชมกันด้วยนะครับ
ชนะ
ชนะปะ
ครับพี่
ไอ้เหี้ยกูแพ้
เจอเจมอีกแล้วพี่
กูโดน ไม่ผมเจอเอวาโดนโอเวอร์คริ
อ๋อ ผมทำการบ้านมาดีท่องจำพี่สูตรท่องจำแล้วก็วิธีการรัดเอา
เคแมทพม่าไม่ช่วยวะ
นี่ครับนิด ชนะไหมครับนิด
แพ้ นี่เราเด็กอะไรมาเล่นอ่ะ เด็กโซบาสเกตศูนย์หกไปแบบเฟี้ยว
<laughs>
มาขายขำวันนี้ น่ะแต่เมื่อกี้ผู้เข้าแข่งขันพี่อ่ะพี่เดย์เขาบอกว่าให้พี่ชนะไปเลยเพราะเขาจะไปแข่งรีเบิร์ด ครับอันนี้คือบูธถ่ายรูปใช่ไหมครับไต่ น่าจะใช่นะ พี่เนวเราต้องทำอะไรบ้างเหรอพี่
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
#Japan Card Fest 2013 2023
หน้ากากวานอน แล้วนี่ มั่นใจว่าจะชนะป่ะครับ
100%เว้ยในของผมมาก
1,000,000%
ผมตี100,000อ่ะขี้เดียวอ่ะ
โอ้โห
ห้ามพีจีด้วย
มาซาโนริบอยใช่ไหม
ครับ
จับมือหน่อยครับจับมือหน่อยครับจับมือ โอ้โหเล่น deck อะไรครับ
ครับ
เกมที่ว่า
เชียร์ครับ
โอเคนะครับตอนนี้ก็ pairing รอบที่2แล้วนะครับ ก็ผู้เข้าแข่งขันผมครับเป็นไงบ้างครับเปลี่ยนจาก double เป็น Swiss round ครับรู้สึกไงบ้าง
มีลางสังหรณ์ว่าผมเหนื่อยแน่ๆครับ
สวิตนี้ ตามมันครับผมวันนี้
รู้หรือยังครับว่าการแข่งขันของเราครับเปลี่ยนเป็น Swiss round 6รอบแล้วนะครับ
อ๋อจริงครับ
จบ pairing รอบ2แล้วครับเป็นไงบ้างครับ
ก็สุดยอดเขาเล่นกันสนุกมากเป็นแมตช์ mirror ที่ดีนะครับ แต่ว่าผมโม้ <laughs> โม้นิดนึง
ก็ mirror match ใช่ไหมครับ
mirror match ครับเป็นเกมที่ดีครับ
โอเคครับ
ผมสนุกมาก
เป็นไรครับก็ยินดีที่ได้สู้ด้วยกันนะครับ
ได้ครับไว้เจอกันครับทุกคน
ไปครับ ครับ Swiss round 6รอบ pairing รอบ2เป็นไงบ้างครับ โคตร so good ฮะ so good so good คือ
ABC จางเข็มโป้ง
ชนะชนะ
ชนะเลย
Final Burst
เฮ้ยสวัสดีครับเดโกะเป็นไงบ้างครับ
ฮะ
เป็นไงบ้าง
แพ้ดิ
แพ้
ไอสัตว์PG ตก dam 3ใบ โคตรดีเลยครับ เป็นไงชนะมาเดียว โดนอะไร
เอวิเซ
โอ้ยเหี้ยสามปัจจัยในการพร้อมแพ้เว้ย PG ตก dam 3ใบ persona ไม่ขึ้นมือ แล้วก็อะไรวะเขาแม่งเริ่มก่อน อีกสี่ละไอ้เหี้ยอะไรวะหมาแม่งไม่ขึ้นมือสักใบไอ้เหี้ย ปัจจัยสี่สัตว์
สี่ปัจจัยไอ้เหี้ย
สี่ปัจจัยในการแพ้
สวัสดีครับ
ครับผม
สันเพชรโคโนแจ๊สครับ เป็นไงบ้างครับชนะกี่รอบแล้ว
โอเค ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งรอบแรกเจอเอวาอัตราชนะคือ 98% อีก 2%คือ trigger over trigger
อ๋อ
ใน deck เหลือ trigger อยู่4ใบ deck เหลือ8 คี2 draw 1 heal 1ออกคีชนะ 100% ออกฮิว เอาพลังมาใช้ครับผม
โอ้ playmat พม่า แล้ว playmat นี้มันช่วยเสริมดวงคุณยังไงครับ
ไม่ช่วยเฮียอะไรเลยเนี่ยเกมแรกกูโดนตก over แล้วโอ้
โอเคครับสองซองไม่ซ้ำกันครับ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งใบ
รีบก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปแข่งไม่ทันครับ
โอเคครับไปเลยครับ
โอเคครับ สวัสดีครับมินนี่
เจอใครไม่เจอเหี้ยเจอแต่คนบ้านเดียวกัน
ลัคกี้
สวัสดีครับไอ้ไต่
เจ้ารอบที่เราก็เจอพี่เนว
จะชนะหรือแพ้เนี่ยทำให้เต็มที่เลยครับมินนี่
ค่ะ เช่นกัน
ครับครับ
ก่อนสนามแข่งวาง
จบเกมแล้วเว้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตรงนั้นก็
เป็นไง
ไปนั่งได้นะครับ
เด็กเอา
มึงตัดเหลี่ยมไอ้เหี้ย
ตัดเหลี่ยมเหี้ยอะไร
แต่
มึงก็เก็บกลับไปเดียวเองมินนี่
ข้างสนามก็ได้นะครับ
ครับจบเกมครับ deck เหลือใบเดียวครับเชครับ นิวไปประกาศชัยชนะใช่ไหม
นะประกาศว่าอะไร
แจ้งผล
เออนั่นแหละมึงนั่นแหละชนะแหละ
พกแฟ้มอะไรเหรอ
เอามาเก็บเกลือครับ
เอามาเก็บเกลือ
ของจริงด้วย
เพิ่งเปิดได้เมื่อกี้ใช่ไหมครับ
เมื่อกี้แล้ว
โอ้โหอันนี้คือ drop มา drop แล้วก็
drop ครับใช่
โอ้ drop แล้วได้เลยใช่ไหม
ได้ครับคุ้มเลย
โอ้ผู้ชนะแท้จริงครับ
200 200 200ได้ไหมครับ ไม่ได้
กูไม่ได้กำไรอันนี้เพิ่งเช็คในยูทูบเมื่อกี้ครับ3,961 บาทครับ trade ไป deck เลยเหรอ
เออ trade deck เลย trade deck เลยเอาวิลิต้า
ผมอยากได้ทุนเลยตอนนี้
ต้องเอามิจิรุอะเอามิจิรุของคุณมิก้า trade แล้ว
เอาไม่ใช่ลูกคุณมิก้า ไม่ใช่ลูกคุณมิก้า
โชว์ไปกูมิดหน่อยเนี่ยแบงค์
ไปแล้ว
กลายเป็นแบงค์พัน
ดอมมิจิรุ
ดอมิจิรุดอมิจิรุอ่ะ
ซื้อดอมิจิรุเสร็จแล้วก็เอาตังค์ที่ได้จากดอมิจิรุมาซื้อนี้
เวน มันจะพอไหม
แลกกันแล้วก็ขายผมที่ขายก่อนกันเล็กเป็น
ไม่ถามก่อนว่ามีตังค์พอไม่ถามก่อนเหรอ
เฮ้ยผ่อนชำระ0%นาน10 เดือน
เกิดมาเพิ่งเคยเห็น
มิเลมีอยู่จริงเฮ้ยจะบอกว่า season ที่แล้วไม่เคยมีใครเปิดเจอเลยเหรอ
ใช่ไหม
มีครับ
มี
แต่น้อยโคตร
มีใช่ไหม
มีครับมีคนซื้อไป3ใบ
เดี๋ยวค่อยเก็บไปคิดนะครับเรื่องรอบที่4แล้วครับไปกันนะครับไซโยนาระครับทุกคนครับมินี่ ไป pairing รอบ4แล้ว
ห้ามชนะ
โต๊ะเบอร์21ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับเจอกันครับ
เบอร์29ป่ะครับ
ใช่ครับครับ โอ้มาซาโนริบอยครับอยู่ข้างกันอีกแล้วครับเนี่ย ครับ GG ครับ GG ครับจบแล้วครับกับน้องเมสยานะครับ
ครับ
เก่งมากๆเลย
ขอบคุณครับ
เพิ่งเล่นการ์ดใช่ไหมครับ
เล่นแต่ไม่ได้เล่น deck นี้ครับ
อ๋อ
ไม่ค่อยได้เล่น deck นี้เฉย
อันนี้ยืมเพื่อนมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ได้เกลือ
อะไรครับนี้คุณ
ได้ขี้เอฟอ่ะ
มึง drop แล้วเหรอครับนี้
drop แล้ว
กล้ามึง drop แล้วเหรอ
ไม่ drop ไม่ drop พี่จะแข่งต่อพี่
อ๋อ
ไอ้ขอยกัด
ได้อะไร
อันนี้ขอยกัดพี่
กัดตังค์ได้กี่
เดี๋ยวพี่ใจเย็นผมจะแข่งต่อพี่ยังไม่ตายพี่
ชนะไปกี่รอบแล้วเนี่ย
ชนะไปอาสามกับแพ้หนึ่ง
ไปครับโอ้ drop แล้วเหรอ
drop แล้ว
ทำไม
ก่อน
ขี้เกียจ
ฮะ
ขี้เกียจ
ไม่ไหวละ
หิวข้าว
หิวข้าวครับเอา
เจอกันอีกแล้วนะครับมาโซโนริบอย
ได้เดี๋ยวนั่งใกล้กัน
มาสู้ๆนะครับมาโซโนริบอย
ยังแพ้หนึ่งอยู่
รอไปก่อนนะครับ
เราก็มีลัคกี้ดอนะครับเรา
ก็จบไปแล้วครับ Mirror Match นะครับ รอบที่2ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับผม
โอเคครับ
ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14เป็นไงบ้างครับหน้ากากวานอน มึงแพ้ไปกี่ตาเนี่ยวันนี้ โอ้โหไอ้เหี้ย ทำอะไรเนี่ยพี่เนว
วันนี้จะมาเล่นมินิเกมค่ะ
อันนี้ตัว2ใบครับ
ความจริงแล้วคือเรามาหลอกแลกตังค์เสีย100ค่ะได้เหรียญ10กลับบ้าน
ก้อยครับก้อย
สลีปยูยู
อีกรอบนึงครับ
อีกอันนึงก็สลีปยูยู ยูยู
หัว
โอ้โห กูตาเลยค่ะกาวลาเทค
14เลือกได้1ใบครับผมหรือ1ซอง ถอยได้ถอยโดนครับ
เพราะว่านี้มันแรงมากจำได้ว่า มันไม่มีแล้ว
ไปเรียบร้อย หน้ากากวานอนครับ pairing รอบสุดท้ายแล้วนะครับ เจอกันนะครับ ไปผมแข่งขำๆแล้ว เจอกันบ๊ายบายผมเบอร์53ใช่ไหมครับ pairing รอบสุดท้ายครับทำให้เต็มที่เลยก่อนครับ โอเคครับจบไปแล้วครับกับ pairing รอบสุดท้ายครับมาครับ เจอกันที่บ้านกี่รอบแล้วครับเนี่ยวันนี้
ยังไม่เจอเลย
โอ้โหไม่เจอครั้งแรกครับผมยินดีด้วยครับผมเป็นคนแรกนะครับโอเค29ครับ
ไม่ได้เลย
หนึ่งซองเลือกเลยครับ
ได้ครับ
นี่ที่ทำ YouTube ป่ะครับ
ใช่ครับ โอ้จับมือเลยครับไม่นึกว่าจะมีคนรู้จักผมครับ
เคยดูอยู่ครับ
อันนี้ขอถ่ายได้ไหมครับ
ได้
โอ้อันนี้คือ รางวัลผู้ชนะใช่ไหมครับ
ได้เลยครับ
สวยมากครับไม่ได้ครอบครองได้ถูๆมันก็พอแล้วครับสันเพชรโคโรบิ
31ไอ้สัตว์
อ่ะเราพิหน้ากากวานอน
โอ้ยแม่งเลยคิดเดียวแท้ๆไม่เป็นไร วานอนอย่างข้าเนี่ยจะกลับมาแน่นอนสัปดาห์หน้า
มาครับเรามาแกะซองทั้งหมดที่เราได้มาในวันนี้ดีกว่าครับก็เริ่มจากซอง Shadowverse ก่อนนั่นเองนะครับ Volume 4นะครับเชฟ ทรอ ได้เป็น neutral นะครับถือว่าสวยอยู่นะครับสวยอยู่2 promo นะครับ ชิป บ้านหมาครับไม่เร็วไม่เร็วไม่เร็วได้บ้านหมานะครับและซองสุดท้ายครับ นี่ลุ้นแล้วกันนะครับว่าเราจะได้ character ตัวละครหรือเปล่านั่นเองนะครับ ชิป วันครับ โดยรวมครับเกลือครับ นี่ครับน้องที่จูปิเกลยืมเฮกซ์ออฟไปนะครับทำให้ผมไม่มีคลิปถ่ายนะครับมาโอเคครับ
ยืมในยืมกันอีกที
ผู้ชนะที่แท้จริงหรือไม่ โอ้ย ขอดูใกล้ๆหน่อยครับ เป็นผู้ชนะหรือผู้แพ้ครับ
แพ้การแต่ชนะใจเธอ
โอ้โห
อ่ะเสร็จแล้ว
โอเคครับผมมากครับจูปิเกล
เอาไปเลยครับ
thank you มากครับที่
ผมรอบรอนเอเซลอยู่
บรอนเอเซลเดือนหน้าไอ้เหี้ย
ได้เดี๋ยวโอเค thank you
โอเคครับเจอกันครับจูปิเกล ระหว่างกินชาบูเราก็นั่งดูไลฟ์ไปด้วยครับ ไหนลอง recap ชีวิตสั้นๆหน่อยได้ไหมครับ เกี่ยวกับการแข่งขันในรอบ top 16 เป็นต้นไปจนถึงรอบชิงอะครับ I feel so good very big power
แม่งสับกองเหลือประมาณ8ใบแล้วแม่งสับยังไงไม่รู้แม่งว่าโดน over ไอ้เหี้ย
เขาเก่งไงพี่
รอบชิงแล้ว
เอาจริงเหรออะไรเจออะไร
ไม่รู้ครับ ยังไม่ได้ดูกำลังเดินเข้าไปดูพร้อมกันนี่แหละครับ
โหสไตรเกอร์ไม้ครับสไตรเกอร์ไม้จำที่เลยครับ
ฮะแชมป์เหรอ
จัดออฟเลยครับจัดออฟ
นี่ครับ เราเดินมาทันรอบชิงวันนี้แข่งอยู่นั่นเองนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าบิวกลับไปแล้วนะครับเนี่ย
ครับผมไปซุ่มครับผม
ซุ่มคือ
ซุ่มเป็นวานอนอยู่ครับใช้ห้องน้ำที่นี่ไม่เป็น
ที่นั่ง VIP ใช่ไหมที่นั่ง VVIP
หน้างานเลย
นี่ครับนี่ครับ จอไลฟ์อยู่นี่ครับ จอไลฟ์อยู่นี่
แน่นอนครับว่าแมตช์รอบชิงชนะเลิศนะครับเป็นแมตช์ระหว่าง gandiva ปะทะเอบิสึนั่นเองนะครับบอกได้เลยว่า matchup นี้โคตรตึงมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากชมย้อนหลังนะครับก็สามารถชมไลฟ์ได้ที่เพจไทย bushiroad คลับได้เลยนั่นเองนะครับ
เฮ้ยห้างปิดไฟไล่แล้ว
บอมบี้
ซึ่งแน่นอนว่าต่อให้ห้างปิดไฟไล่นะครับก็ยังไม่สามารถหยุดการต่อสู้นี้ได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าผู้ที่กำชัยในศึกครั้งนี้ครับจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากสไตรเกอร์ไม้ผู้ใช้เอบิสึนั่นเองนะครับ
จบเกมแล้ว
คลาสสิกได้พลลิตดีกว่าแล้วภาพนี้ตัวการตกไป
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดมากครับนี่เอบิสึ
ครับผม
เดี๋ยวเดือนหน้ารอลุ้น banlist ใช่ไหมครับ
ผมว่าไม่น่ารอดหรือเปล่าญี่ปุ่นเล่นกันเยอะมากเลย
โอเคครับยินดีด้วยกับแชมป์นะครับ
ครับผม
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในงาน KK Japan Card Fest 2023 นะครับกับแชมป์ของเรานะครับ วันนี้เป็นแชมป์รายการ Cardfight Vanguard นะครับผมจากการแข่งขันมากันตั้งแต่เช้านะครับผม 319 คนนะครับ นี่คือหน้าตาแชมป์ของเรานะครับผมเดี๋ยวขอสอบถามชื่อเสียงอย่างนามกันก่อนนะครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อไม้ครับ
สำหรับตัวคุณไม้คิดว่าความสนุกของการ์ดเกมนี้คืออะไรครับ
มันนึกไม่ออก
มันนึกไม่ออก
มันอยู่ข้างในครับ
อ๋อมันอยู่ข้างในต้องบอกว่าเกี่ยวพันกับการ์ดเกมนี้มันลึกซึ้งแล้วก่อนที่จะมาเริ่มการแข่งขันของงานวันนี้เตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ผมก็จัด deck ใหม่ครับเพิ่งมาจัดที่งานเลยครับผม
จัดเพิ่งมาจัดที่งานด้วย
ก็เปลี่ยนของนิดหน่อยครับผมเพราะว่า deck นี้ก็เล่นมานานครับผมเล่นมาประมาณตั้งแต่ของออกเลยครับผม
ก็คือเป็น deck ที่เราชอบอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อเป็น deck ที่เราชอบอยู่แล้ว
deck ของคุณแฮมครับผมสปอนเซอร์ผมเองครับ
อ๋อมีคุณแฮมด้วยนะครับสปอนเซอร์นะครับผม
ก็จริงการ์ดไทยการ์ดญี่ปุ่นก็ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาได้นะครับผมก็มีสังคมที่ดีนะครับผม